กราบสวัสดี FC แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกท่านนะครับพบกับผมน้องพีมหาชัย วันนี้จะมาทัศนะศึกเพชรยินดีจัดที่เวทีมวยราชดำเนินประจำวันพฤหัสที่ 25 เมษายน พศ 2567 สำหรับวันนี้มวยรักมวยชอบของผม 4 ตัวเช่นเคยเน้นๆก่อนที่จะไปรับชมทัศนะ ผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากแฟนมวยนะครับแจกเสื้อมวยไทยพิงเชือกใครที่อยากทราบว่ากติกาทำยังไง เพียงท่านกดไปลิงก์ด้านล่างหรือ @mp7 ได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับเป็นคู่เปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างเพชรพิชัยวีเคเขาใหญ่เจอกับทางด้านพญาพึ่งอบอยนนทูนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 123 ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ทางด้านมุมน้ำเงินนี่วันนี้มาแทนนะ มาดูสไตล์ของน้องคู่ก่อนทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเดินเสียบเดินแทงนะครับแต่หัวจิตหัวใจครึ่งๆกลางๆอยู่นะแต่ว่าไฟต์ล่าสุดเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยช่วงหลังๆนี่ถือว่าฟอร์มโอเคเลยนะ2ไฟต์นี่ชนะมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าวันนี้เป็นมวยมาแทนแล้วก็มาน้ำหนักปล่อยๆวันเมื่อเช้าเหมือนลดน้ำหนักด้วยประมาณ2ปอนด์นะครับเกือบ2ปอนด์เลย ส่วนทางด้านมุมแดงเนี่ยมาน้ำหนักขาด ไม่เต็มเวทแต่ว่าถ้าในรูปเกมวันนี้นะครับถ้าให้มุมมองของผมนะต้นๆเนี่ย ผมให้มุมน้ำเงินเลยมวยมาแทน3ยกแรกถ้าให้2ยกดีกว่า2ยกถ้ายังทำอะไรไม่ได้นะครับเข้าไปข้างหน้าเพชรพิชัยเลย ผมมองว่าไปปลายดีกว่า แล้วก็เป็นมวยในรายการนะการฟิตซ้อมน่าจะดีกว่านะครับเลือกมุมที่จะชนะเลย ผมชี้ให้ทางด้านเพชรพิชัย วันนี้ผมว่าน่าจะกลับมาได้อีกไฟหนึ่งครับมาดูตัวที่2นะครับเป็นคู่ที่2ของรายการเลยเป็นการพบกันระหว่างสิงห์อุดรอาวุธอุดรเจอกับทางด้าน ซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 112 ปอนด์ก็ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับดักเสียบดักแทงวงในแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีศอกที่อันตรายเลย ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยจะเป็นมวยเข่านะครับเดินเสียบเดินแทง แต่ว่าเรื่องกระดูกมวยไม่ห่างกันมาก แต่ว่าส่วนสูงห่างกันมาก ทางด้านมุมน้ำเงินจะดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับ รูปเกมเลยครับต้นๆ2ยกแรกให้ไปทางด้านสิงห์อีสาน แต่ว่าผมมองว่าสิงห์อีสานอาจจะได้ช่วงประมาณยก3ยก4นะถ้ายก3ยก4ยังดูแล้วอึดอัดนะน่าแล้วก็ราคาเป็นเบียดนะครับน่าข้ามไปทางด้านซูเปอร์บอยเลยซูเปอร์บอยนี่ ลูกบ้านลูกตื้อลูกทรหดนี่สุดๆครับยอดเยี่ยมเลย แต่ถ้าเรื่องมุมที่จะชนะนะครับผมยังชอบทางด้านซูเปอร์บอยวันนี้เล่นมวยรูปร่างสูงยาว มาดูตัวที่3นะครับเป็นคู่รองของรายการเลยเป็นการพบกันระหว่างก้องพยัคฆ์พอลาบุญเจอกับทางด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยคู่นี้เจอกันในพิกัด118 ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเลยเตะขาเจ้ายางต่อยหมัดหนักรุนแรง ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยจะเป็นมวยจังหวะฝีมือแล้วก็หลักเหลี่ยมเชิงชกนี่จะฉลาดกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วย อ่ะลูกเกมในวันนี้นะครับต้นๆนี่ผมชอบไปทางด้านบัลลังก์เงินนะช่วงต้นๆ เพราะว่าได้จังหวะฝีมือแต่ถ้าช่วงปลายๆอ่ะลูกหนักลูกแรงนะครับมาวัดกันเลยว่าสภาพร่างกายใครจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าคู่เนี่ยแพ้มา2ไฟต์ด้วยกันทั้งคู่คู่นี้แย่งกันเกิดเรื่องมุมที่จะชนะที่ผมชอบเลยนะวันนี้ผมชอบทางด้านบัลลังก์เงินผมมองว่าราศีวันนี้มีโอกาสแจ้งเกิดสูงมากครับมาดูตัวสุดท้ายนะครับเป็นคู่เอกนำรายการเลยเป็นการพบกันระหว่างฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์เจอกับทางด้านฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนคู่นี้เจอในพิกัด140กับ141นะครับมาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยเข่าจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีศอกที่อันตรายส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยจะเป็นมวยจังหวะฝีมือดักเสียบดักแทงแล้วก็มีหลักเหลี่ยมที่เก่าเกมนะครับตัวนี้รูปเกมเลยครับต้นๆนี่ผมชอบไปทางด้านฉัตรเพชรนะให้3ยกแรก3ยกแรกถ้ายังดูอึดอัดนะครับก็ ให้ข้ามไปทางด้านฟุกน้อยนะฟุกน้อยเนี่ยช่วงหลังๆก็ถือว่าทำผลงานไว้ได้ดีเลยก็ เริ่มสภาพร่างกายเริ่มกลับมาความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วนะอ่ะแต่ถ้าเลือกมุมที่จะชนะวันนี้นะครับผมชอบทางด้านฟุกน้อยครับต้นๆนี่ไม่ค่อยมีผลนะปลายๆอาจจะเหนื่อยหน่อยก็คู่นี้แนะนำให้ได้ซื้อขายเลยเข้าใครก่อนก็ได้แล้วก็หาแต่งตัวเอาแต่ว่าถ้าเลือกมุมที่จะชนะก็ย้ำอีกทีเลยฟุกน้อยฟูบะหมี่เกี๊ยววันนี้ผมมองว่าสดอีกรอบนึงครับ สำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็จะมีประมาณนี้นะครับผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงแก้ไขและแฟนมวยท่านใดที่ยังไม่มีที่จิ้มนะครับสามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ @mp17 ได้เลยทั้งนี้ไม่พอนะครับก็ ยังมีกิจกรรมแจกเสื้ออีกนะครับก็เพียงท่านกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ @mp17 ได้เลยก็ลองเข้าไปถามแอดมินนะว่ากติกาทำไงหรือว่า แอดเข้าไปแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะส่งกติกามาให้ดูนะว่าทำยังไงถึงจะได้เสื้อมวยไทยพิงเชือกนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้แฟนหมัดแฟนมวยจำคำผมให้ขึ้นใจเลยมวยนำอย่าลืมบอกตัวสภาพมวยสำคัญที่สุดสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ